ค่ะตอนนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะคะ ชาวไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นกันแล้ว หลายท่านได้รับจดหมายในการจองฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นไฟเซอร์และก็โมเดอร์นานะคะ ครั้งนี้เรามาทำความรู้จักแล้วก็การเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนของไฟเซอร์กันก่อนเลยนะคะ คำชี้แจงทั้งหมดมาจากบริษัทไฟเซอร์ค่ะ แจ้งว่าผู้ที่ไม่สามารถรับวัคซีนได้คือผู้ที่มีไข้สูงอย่างชัดเจนนะคะ มีโรคร้ายเฉียบพลัน และมีอาการแพ้รุนแรง หายใจมีเสียงวี้ด หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำกว่าปกติค่ะ ในกลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะรับวัคซีนได้ และต่อไปนะคะ บริษัทไฟเซอร์เขายังแจ้งว่าผู้ที่จะต้องระวังในการรับวัคซีนก็คือ ท่านที่อยู่ในระหว่างนะคะ ใช้ยาต้านภาวะการแข็งตัวของเลือด และท่านที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ท่านที่มีโรคประจำตัวเช่น หัวใจ โรคไต โรคเลือด หรืออื่นๆ ท่านที่เคยได้รับวัคซีนและมีอาการแพ้ เช่น มีไข้ มีผื่น ภายใน 2 วันเมื่อหลังรับวัคซีน แล้วก็ท่านที่เคยมีอาการชักในอดีตมาก่อนนะคะ อาการเหล่านี้ถ้าเรามีอยู่แล้วนะคะ ให้แจ้งต่อแพทย์ก่อนที่จะได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ